เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะในพื้นที่จังหวัดพังงาเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติเป็นอย่างมากค่ะ แต่ที่ผ่านมาค่ะจากสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่มีชุมชนเมืองขยายตัวมากยิ่งขึ้นก่อให้เกิดปัญหาน้ำไม่มีคุณภาพค่ะทำให้สัตว์น้ำลดจำนวนลงซึ่งส่งผลกระทบกับการประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่ นั่นจึงทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงาได้ลงพื้นที่สำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในพื้นที่ตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุกจังหวัดพังงาเพื่อดำเนินการในการส่งเสริมในการสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ค่ะซึ่งรายละเอียดของการดำเนินงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน คุณผู้ชมครับจังหวัดพังงาเรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสวยงามของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างสมบูรณ์โดยที่ผ่านมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรในพื้นที่โดยสูญเปล่าและการใช้อุปกรณ์ในการทำประมงที่ผิดประเภทการบุกรุกป่าชายเลนเข้ามาอย่างผิดกฎหมายส่งผลทำให้สภาพแวดล้อมในพื้นที่เกิดมีการเปลี่ยนแปลงสัตว์น้ำมีจำนวนลดน้อยลงมีผลกระทบในการประกอบอาชีพโดยที่ผ่านมาประชาชนในพื้นที่ตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาที่ส่วนใหญ่นั้นมีการประกอบอาชีพประมงชายฝั่งได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติผู้นำชุมชนจึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่จัดตั้งเครือข่ายภาคประชาชนผ่านการประสานงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงาในการร่วมมือกันอนุรักษ์ปกป้องและฟื้นฟูทรัพยากรในพื้นที่ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งครับ
ส่วนของวัสดุอุปกรณ์ในการต่อยอดให้กับกลุ่มประมง
บ้านโคกไคเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่าติดชายฝั่งนะครับ ฝั่ง ภาคทางทางทางด้านตะวันออกติด คลองมะรุ่ยเขตกระบี่นะครับผมแล้วก็ทางใต้เนี่ยติด ของทะเลอันดามันนะครับ ส่วนพื้นที่ทั้งหมดที่ติดชายฝั่งทะเลเนี่ยถือว่าเยอะมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุมชนของที่นี่เนี่ย ประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวประมงนะครับผม แล้วก็เป็นประมงแบบพื้นบ้าน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นประมงแบบ เชิงพาณิชย์ นะครับ ได้ใช้อวนลาก ได้ใช้โพงพาง กฎหมายจะกำหนดห้ามจับปลาแบบโพงพางครับ ก็ชาวบ้านก็ได้ปรับตัวจากกฎหมายที่กำหนด มีเงื่อนไข ก็เลยว่าต้องจับ ปลาแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับ จากธรรมชาติ
ตอนนี้ เริ่มมีปัญหาครับ ปัญหา เกี่ยวกับน้ำเสีย ชาวบ้านก็เริ่มเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาไม่ได้เพราะน้ำเสียเริ่มตาย เหลือเท่าไรก็เอาแค่นั้น อยากให้ ถ้าหน่วยมีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขก็ ดูแลเรื่องน้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ให้มันดีขึ้น แล้วก็ส่งเสริมอาชีพ อย่างอื่น การการดูแลการอยู่เป็นอยู่ของชาวบ้านอาจจะดีขึ้นครับผม
ผมนี่ทำประมงทำอวนทำไรไปปานนั้นนะครับผม ทำมานานหลายปีแล้วครับปัญหานี้ก็หนึ่งก็คืออวนในเลจะสูญ แล้วก็ห้าว่างนี้ห้ากินก็ลำบากของมันหน่อยได้ไม่เท่าที่ควรที่ต้องการไปนะ บางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อยอาชีพนี่คือน้ำมันนี่ครับน้ำมันแพงแล้วถึงไปได้น้อยรายได้น้อยถ้าว่ามีทางการเข้ามาส่งเสริม ก็ให้ช่วยเหลือไปเรื่องอุปกรณ์ที่จะทำมาหากินกัน
มีอวนปูของมันมันน้อยลงมันมันลดลงมันปัจจัยมันหลายสาเหตุมัน กระแสน้ำที่น้ำมันเสียน้ำมันนั่นตักมันมาจากข้างบนน้ำจากโรงงานโรงอะไรลงมานี่นะผมหาวิธีเวลาทำงานนี้ผม ออกหาที่ข้างนอกแต่มันข้างในนี่มันของมันไม่ได้ครึ่งส่งกระทบด้วยน้ำมันแต่ช่วงนี้น้ำมันมันแพง ซึ่งรายได้ที่เข้ามา ให้รัฐมาช่วยช่วยส่งเสริมเครื่องมืออาชีพ
ในการโครงการของสังฆการนี้นะครับ คือได้รับความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับ
และจากการร่วมมือกันในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่ได้รับการฟื้นฟูจนกลับมาสมบูรณ์และมีการตั้งเป็นเขตอนุรักษ์ขึ้นภายในชุมชนโดยเน้นการทำงานในการเฝ้าระวังทรัพยากรที่ฟื้นฟูแล้วไม่ให้กลับไปถูกทำลายอีกครั้งและมีการขยายองค์ความรู้ในการอนุรักษ์ภายในชุมชนที่สามารถสร้างการรวมกลุ่มของประชาชนในพื้นที่ที่มีการต่อยอดจนเกิดเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆทำให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพและมีรายได้เสริมและยังเป็นการรองรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในอนาคตได้อีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะโดยที่ผ่านมาค่ะชุมชนบ้านโคกไครตำบลมะรุ่ยแห่งนี้ก็ได้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะโดยการสร้างเครือข่ายมวลชนผ่านการดำเนินการในการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้นในชุมชนซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงาได้มีการส่งเสริมองค์ความรู้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะในการพัฒนาศักยภาพของชุมชนในการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งธนาคารปู ธนาคารหอยนางรม และหอยแมลงภู่ภายในชุมชน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติในชุมชนอย่างยั่งยืน ผ่านกระบวนการการสร้างการรับรู้ในชุมชน และสร้างการมีส่วนร่วมในการช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาติในพื้นที่ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่วง กอ.รมนที่พึ่งของประชาชน
บทบาทของกอ.รมนในการเข้าร่วม แก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ จะเห็นได้ว่าจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร ธรรมชาติป่าไม้ป่าชายเลน ตลอดจน ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ในพื้นที่ ชายทะเลแล้วก็ในทะเลนะครับทำให้มีการ บุกรุกเพื่อที่จะครอบครองเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ อย่างต่อเนื่องนะครับกอ.รมนก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อที่จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังคงอยู่นะครับ โดยได้มีการบูรณาการอาศัยความร่วมมือของภาครัฐและก็ภาคเอกชน ในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา มีการเข้าไปควบคุมตรวจสอบอย่างจริงจังและเป็นระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐเป็นต้นนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพังงาได้ให้ความสำคัญในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่บ้านโคกไครตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาที่ส่งผลต่อการประกอบอาชีพของชาวประมงในพื้นที่ซึ่งจากบทเรียนและแนวโน้มด้านสาธารณภัยเช่นปัญหาน้ำท่วมดินโคลนถล่มและภัยอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นจึงได้มีการจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่ให้สอดรับกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติและเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมป้องกันและลดผลกระทบการบรรเทาและการฟื้นฟูการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ก็เพื่อให้ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมีความปลอดภัยและสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลนั่นเองครับ
สำหรับการดำเนินการเพื่อที่จะให้สำเร็จผลนะครับในปี งบประมาณ หกสิบห้า ก็ได้มีการกำหนด กิจกรรมที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้ภารกิจ สำเร็จ ในความรับผิดชอบอยู่ด้วยกันสามกิจกรรมก็คือในส่วนกิจกรรมที่หนึ่งเป็นเรื่องของการเตรียมการ ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของกอรมนนะครับในกิจกรรมที่สองเป็นเรื่องของการพัฒนาเครือข่ายในการที่จะเฝ้าระวังและป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้น ในชุมชนนะครับ สำหรับกิจกรรมที่สามเป็นการพิทักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ รวมทั้งยังมีกิจกรรมในเรื่องของการบริหารทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับการ รับรู้ให้กับคนในชุมชนเพื่อที่จะ มีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับ กอรมนก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สร้างการ รับรู้ให้กับชุมชน ให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรม ในการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ป่าชายเลนของชุมชนครับ
มีส่วนร่วมของชุมชนนะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาหมู่บ้าน นะครับ ในการที่จะทำให้ทรัพยากรในชุมชน มีความยั่งยืนเพราะว่าการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่คนเดียวมันใช้ทั้งทั้งทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านถ้าเกิดว่าในชุมชนเนี่ย ชาวบ้านเกษตรกรชาวประมงเนี่ยไม่เข้าใจ นะครับผมไม่เข้าใจว่าการอนุรักษ์ การใช้ วัสดุอุปวัสดุเครื่องมือที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ จับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแน่นอนทรัพยากรก็หมดไป แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรักความหวงแหนทรัพยากรเพื่อให้เกิดความยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย เราต้องกำหนดเรื่องของขนาดของอุปกรณ์ขนาดของเครื่องมือก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ไข่ ปลาไข่ ปูไข่ อะไรต่างๆเนี่ยต้องให้มันขยายพันธุ์ให้ได้ นะครับผม ที่ว่าเกษตรกรชาวประมง ได้ออกไปหาปลาเนี่ย จับปูจับปลาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เราเห็นสมควรว่าสิ่งไหนที่เราควรจะอนุรักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของทรัพยากรเรื่องปลาหอยนางรมนะครับปูม้านะครับแล้วก็ปลาปูดำปูทะเลเนี่ยครับการจับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อนุรักษ์เนี่ยครับผมมันก็จะสูญหายไปหรือว่าจะมีน้อยลงตั้งธนาคารปูขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับปูที่ว่าชาวบ้านจับขึ้นมาได้ปูนอกนอกนอกกระดองครับก็ไปฝากที่ธนาคาร ฝากไว้ธนาคารปั๊บเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่ปูปล่อย ปล่อยนอเพียดออกมานะครับทางกลุ่มก็ปล่อยลงทะเล พอหลังจากปล่อยเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยตัวที่เป็นปูหลังจากปล่อยเนี่ยเราจะคืนกลับไปให้ กับเกษตรกรชาวประมงต่อไป
เราก็มีการจัดอบรมแล้วก็ทำแผน รับมือภัยพิบัติ ในพื้นที่เตรียมความพร้อม ของตำบลมะรุ่ยนะครับแล้วก็หลักๆในตำบลมะรุ่ยเนี่ยก็จะมีเรื่องของรอยเลื่อนคลองมะรุ่ยนะครับที่เป็นรอยเลื่อนระดับโลกนะครับก็มีจุดปลอดภัยชั่วคราวนะครับ ก็ย้ำคำว่าจุดปลอดภัยชั่วคราวเนื่องจากในตำบลมะรุ่ยเป็นเจ็ดหมู่บ้านอ่ะเป็นแหลมที่ยื่นออกมาจากออกไปทางทะเล เลยไม่มีพื้นที่ปลอดภัยที่ถาวร ในพื้นที่ก็กำหนดนะครับเจ็ดหมู่บ้านก็มีเจ็ดจุด ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยถาวร แต่จุดหลักที่เป็นปลอดเอ่อปลอดภัย ถาวรจริงๆนะครับก็คือที่โรงเรียนทับปุดวิทยานะครับซึ่งออกจากในพื้นที่ไป สาธารณภัยเนี่ยก็มีมีไม่บ่อยนะครับแต่เป็นพื้นที่ที่เราต้องระวังมากเพราะเนื่องจากการเป็นรอยเลื่อนเราอยู่บนรอยเลื่อนอย่างนี้ครับมันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นใน ตำบลมะรุ่ยอ่ะภัยอื่นเราก็พอจะรู้ล่วงหน้าแต่สิ่งที่สำคัญก็คือภัยแผ่นดินไหวเราจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยอ่ะมันจะขึ้นทันทีทันใด และสิ่งที่จะทำให้พี่น้องตำบลมะรุ่ยปลอดภัยได้ก็คือ คนในตำบลมะรุ่ยนะครับต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ด้วยตัวเองและก็บริหารจัดการชุมชนด้วยตัวเอง
ก็มีช่วงหนึ่งที่กฎหมาย ออกมาห้ามใช้อุปกรณ์ในการจับประมงที่ผิดกฎหมายเช่นโพงพางอวนรุน ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากทำอวนรุนทำ โพงพางนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นอาชีพค้าขายเป็นขายกุ้งหอยปูปลาเป็นวัตถุดิบในพื้นที่ที่นำไปสู่ยังตลาดต่างๆ กลุ่มประมงพื้นบ้านเชิงอนุรักษ์จะจะจะดำเนินการเรื่องอนุรักษ์ข้างเว้นอนุรักษ์ นกเงือกในพื้นที่เขาหมู่โพรงที่เป็นพื้นที่ด้านหลังนี่ครับก็กิจกรรมนี้ก็จะร่วมกันทุกฝ่ายไม่ว่าอนุรักษ์ประมง พี ดี เอ กอ.รมน ป่าทชป่าไม้ชายเลนนะครับป่าไม้ชายฝั่งซึ่งจะมีกิจกรรมที่ส่วนเกี่ยวข้องจะมาดำเนินการร่วมกันในการอนุรักษ์
การดูแลทรัพยากรในชุมชนให้มีความสมบูรณ์อย่างยั่งยืนนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกันในการช่วยกันสอดส่องดูแลและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลเสียต่อการดำรงชีวิตเพราะหากในชุมชนเกิดความเข้มแข็งเชื่อได้ว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ซึ่งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องก็จะมีส่วนที่จะเข้ามาส่งเสริมก็จะทำให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างในพื้นที่ตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาแห่งนี้ครับ
ทางกอรมนนะครับก็ได้สนับสนุนส่งเสริมนะครับในเรื่องของอนุรักษ์ของปูดำปูทะเลก็สนับสนุนเรื่องพันธุ์ปูทางทางชุมชนเนี่ยก็ได้ตระหนักความสูญเสียก็เลยว่าทำยังไงให้เราเนี่ย คนในชุมชนมีอาชีพที่ยั่งยืนก็เลยว่า รวมกลุ่มกันกั้นบริเวณว่าห้ามเข้าไปจับ แต่เราไม่ได้กั้นแนวเขตไม่ได้กั้นให้มันไม่ให้ออกไปไหนเพียงแค่ให้มันอยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็มันอิสระในการเดินไปไหนก็ได้แต่ห้าม ห้ามผู้ที่จับปูเนี่ยเข้าไปจับในบริเวณนั้นเพื่อที่จะให้มันเจริญพันธุ์ขึ้นมาแล้วสำริดที่กลับมานะครับ ทำให้ปูม้า ที่อยู่ในบริเวณชายฝั่งเนี่ยครับ เพิ่มจำนวนขึ้น จากการที่ เกษตรกรจับปูนะครับจากเดิมทีเนี่ย ได้จำนวนเยอะๆแล้วก็น้อยลงหลังจากจัดตั้งธนาคารปูขึ้นมา ก็ได้ จำนวนปูม้าเพิ่มกลับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
เกิดจากการบูรณาการของหน่วยงานต่างๆทำให้ชุมชนของตำบลมะรุ่ยเนี่ยององค์ความรู้จากส่วนต่างๆเข้ามาช่วยในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชุมชนตำบลมะรุ่ยของเราให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นครับ
คุณผู้ชมคะการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นคือการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดค่ะโดยใช้ให้น้อยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนานและก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยที่สุดค่ะรวมทั้งต้องมีการกระจายการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างทั่วถึงอย่างไรก็ตามค่ะในสภาพปัจจุบันทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีความเสื่อมโทรมลงมากค่ะดังนั้นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนค่ะที่จะต้องร่วมกันที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรนั้นให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป